ครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันที่ อ่าวันที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะยี่สิบห้าเนาะ ก็ วันนี้ลุงน้ำตาลก็จะมาทดลอง ชุดนอนนา หนึ่งพัน วัตต์ที่อยู่ในรถลุงน้ำตาลนะครับก็ตอนนี้มาใช้พัดลมตัวเล็ก กับตัวใหญ่หนึ่งตัว นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายหนึ่งยี่สิบนาทีนะครับ ซึ่ง จากการที่ อี พี ที่แล้วที่ใช้พัดลมสามตัวนะครับ ก็คือใช้ได้ชั่วโมงกว่าๆแต่วันนี้พอมาเช็คดูอีกทีนะครับ ลุงน้ำตาล เนี่ย ก็ มีสายหลุดนะครับสายจากแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาดูนะครับ พอวันนี้มาตรวจเช็คดีๆแล้วมันมีสายตัวนี้นะครับหลุด นี่นะครับเพื่อนๆสายตัวเนี้ย เส้นดำตัวเนี้ย ซึ่งเป็นสายที่มาจากแบตนะครับแบตตัวนี้ลูกนี้แบตแปดสิบห้าแอมป์เนี่ยลูกนี้ ก็คือสายตัวเนี้ย มันหลุด มันหลุดมันหลวมอยู่นะครับมันเลยทำให้อัตราการชาร์จไฟเนี่ย มันไม่ไม่เสถียรนะครับเพราะว่าสายไฟตัวเนี้ยเส้นเนี้ยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเปิดดูนะครับ เนี่ยสายไฟเส้นเนี้ยสีดำเนี่ย สายไฟขั้วลบของที่มาจากแบตนะครับมันหลวม มันหลุดออกมันก็เลยทำให้การชาร์จเนี่ย ชาร์จไม่ดีนะครับ วันนี้ก็เลย มาทดสอบเป็น อี พี ที่สองนะครับกับแบตชุดนอนนาพันวัตต์ชุดนี้ ก็ ตอนนี้ใช้พัดลมสองเครื่องนะครับเครื่องใหญ่กับเครื่องเล็ก เดี๋ยวถ้าใช้ได้ปกติอีกสักชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวจะลองเพิ่มเป็นอีกตัวนะครับเป็นตัวที่สามนะครับ ก็ตอนนี้ไฟ มีอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับ ก็ ต้องมาดูกันนะครับว่า วันนี้จะทดสอบผ่านหรือเปล่านะครับ เพราะว่าได้ขันจนได้ขันตรงตรงเจ้าสายไฟตัวนี้แน่นแล้ว นี่นะครับ ชุดนอนนาเขาจะมี ระบบบอกให้เราหมดว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ นี่นะครับ จะมีบอกหมดเลยสายนี้เป็นโซลาร์เซลล์ที่ชาร์จเข้ามาเข้า charger แล้วก็ charger ก็จะปล่อยลงไปที่แบต แล้วก็ พอเราเปิด อ่าเบรกเกอร์ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ก็จะทำงาน พออินเวอร์เตอร์ทำงานเราก็สาสามารถใช้ไฟจุดนี้ได้หมดเลยนะครับเนี่ยเป็นไฟบ้านนะครับไปเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่า สักหนึ่งชั่วโมง จะใช้พัดลมสองตัวตัวเล็กกับตัวใหญ่ได้หรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็มาดูนะครับ แผงโซล่าเซลล์ของลุงน้ำตาลเนี่ยยังไม่โดนแดดสักเท่าไหร่นะครับก็จะอยู่ในร่ม แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทดลองใช้ไปก่อน ว่าจะโอเคหรือเปล่า อีกสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่าแบตจะเหลือเท่าไหร่ซึ่ง ตอนเนี้ย จากที่สายไฟมันหลวมมันก็เลยทำให้แบตชาร์จไม่เต็มนะครับแบตมีแค่สามขีด ก็ตอนนี้แบตมีสามขีดนะครับเดี๋ยวจะใช้ไปสักประมาณสองชั่วโมง แล้วมาดูกันนะครับว่าแบตจะเหลือเท่าไหร่ ก็ อี พี นี้เป็นการทดลองคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวถ้าสองชั่วโมง เจ้าพัดลม สองตัวเนี้ยยังใช้ได้ปกติเดี๋ยวจะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ แดดค่อนค่อนข้างจะดีนะครับดูเพื่อนๆดูนะครับ แดดค่อนข้างจะดีเลยตอนนี้ ไปเจ้าพัดลมสองตัวนี้ก็ทำงานปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าอินเวอร์เตอร์ชุดนอนนา หนึ่งพัน วัตต์ เปิดสองชั่วโมงจะใช้ได้ปกติหรือเปล่าถ้าใช้ได้เดี๋ยวเพิ่มอีก โอเคครับ เดี๋ยวรอดูกันเลยนะครับ ระหว่างว่างๆนะครับรอ test เจ้าชุดนอนนาพันวัตต์นะครับก็ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะมาแนะนำ วิธีการประหยัด ให้เพื่อนๆนอกจากใช้โซลาร์เซลล์แล้วเราก็มีวิธีการประหยัดอย่างอื่นอีกนะครับเช่น ทำผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับเนี่ย ก็คือต้องบอกเลยว่าที่บ้านลุงน้ำตาลเนี่ย จะปลูกมะกรูด กล้วย เพื่อความประหยัดนะครับในการ ดำรงชีวิตซึ่งซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผักเนี่ยมีราคาแพงมากนะครับยิ่งหน้าแล้งแบบนี้และนี่ก็เป็น อ่า กะเพรายักษ์นะครับ ใบกะเพราแล้วแต่ท้องที่ไหนจะเรียกยังไงกะเพรายักษ์กะเพราควายใบยี่หร่านะครับ ชะอม แล้วก็มีมะละกอกำลังต้นเก่าตัดทิ้งไปนะครับลงต้นใหม่แล้วก็มี ฟักทองนะครับเนี่ยฟักทอง แล้วก็พริกก็ปลูกไว้นะครับ และนี่เลยจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เสาวรสนะครับกำลังออกดอกเต็มเลยเนี่ย ต้นเสาวรสต้นเนี้ย กำลังออกดอกเต็มเลยนะครับเนี่ย ดอกกำลังออกเยอะมากเต็มต้นเลยเนี่ย ก็นี่นะครับ ฐานต้นมันจะเป็นคล้ายๆเสาวรสนี่มันเป็นพืชคล้ายๆเถาวัลย์นะครับต้นมันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับก็เป็นพืชสวนครัวรั้วกินได้ที่ลุงน้ำตาล ปลูกไว้ ข้างบ้านนะครับเพื่อความประหยัด แล้วก็จะมีนี่นะครับพริกมะม่วงกระเพาะไว้แล้วมะม่วงเพาะพันธุ์ไว้ชะอม นี่ก็ใบย่านางนะครับต้นย่านาง พริก ส่วนต้นนี้ก็ต้นลำไยนะครับ ต้นนี้เป็นต้นลำไยนี่นะครับดูเสาวรสเนี่ยดกมากนะครับเต็มต้นเลย ตอนนี้ดอกกำลังออก แล้วก็ นี่ก็เป็นมะม่วงที่ปลูกไว้กำลังโตนะครับ แล้ว นี่ก็จะเป็น ใบชะพูนะครับ ว่านหางจระเข้ ชะอมนะครับเนี่ยปลูกไว้แล้วก็จะมีแซมด้วยฟักทองนะครับเนี่ย ก็คือจะปลูกไว้กินนะครับเพื่อความประหยัดเดี๋ยวไปดูด้านโน้นนะครับ ส่วนด้านข้างด้านนี้ก็เป็น กระถางไว้เพาะพันธุ์นะครับ ก็จะมีกะเพรานะครับก็ยัง ไม่แตกนะครับแล้วก็นี่ เป็นต้น อ่าอะโวคาโดนะครับเนี่ยต้นอะโวคาโดว่าจะไปลงที่สวนที่บ้าน ยายวนนะครับนี่ก็เป็นทิชช่าไข่นะครับน่าถ้าจำไม่ผิด ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันระหว่างสองต้นนี้อันไหนเป็นทิชช่าไข่เป็นอะโวคาโดนะครับเนี่ย น่าจะเป็นอะโวคาโดนะครับสองต้นนี้นี่จะเป็นทิชช่าไข่นะครับต้นกำลังงามเลย นี่ก็เป็นลำไย เพาะไว้นะครับนี่ก็เป็น รู้สึกจะเป็นทิชช่าไข่หรืออะโวคาโดก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะปลูกไว้ก็ลืมนี่ก็ก้าต้นกล้าของ อ่า มะขามหวานนะครับแล้วก็ลำไย ไปส่วนด้านนี้ ด้านหลังด้านนี้ก็จะเป็นกระถางปลูก อ่าเป็น กระถางปลูก นะครับด้านนี้ก็ปลูกข่า ลงมะละกอไว้นะครับ ก็มียี่หร่าก็ปลูกไว้เป็นกระถางนะครับส่วนเจ้าต้นนี้รู้สึกว่ามันจะ มะละกอต้นนี้ไม่ให้ผลนะครับก็รู้สึกว่ามันจะไม่ดีละ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวโค่นทิ้งนี่ก็เป็นข่านะครับ ข่าหยกนะครับข่าใหญ่ เพื่อนๆดู ก็ เวลาทำครัวเดี๋ยวนี้นะครับมัน ไปซื้อผักเนี่ย กำละห้าบาทก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับ ก็เลยต้องปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับไว้เพื่อ ประหยัดนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูนะครับตอนนี้ก็ ผ่านไปประมาณ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ดูนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงแบตจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็อยู่เท่าเดิมนะครับสามขีด ก็ยังอยู่เท่าเดิมที่สามขีดนะครับไปเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ก็ บทสรุปนะครับคือ ตอนนี้ไฟพัดลมตัดแล้วนะครับ ทั้งสองตัวแล้วก็มีชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วยนะครับ ก็บทสรุปแล้ว ชุดนอนนา หนึ่งพัน วัตต์นะครับกับ แผง แผงโซล่าเซลล์หนึ่งร้อยสามสิบวัตต์ แล้วก็ แบตเตอรี่แปดสิบห้า แปดสิบห้าแอมป์นะครับก็ ใช้กับพัดลม เล็กใหญ่ สองอ่าหนึ่ง เล็กหนึ่งใหญ่หนึ่ง บวกชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับได้อยู่ที่สองชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูที่ หน้าจอของ charger นะครับว่าตอนนี้แบตมีเท่าไหร่ เนี่ยแต่หลังจากชา ดับสวิตช์ไปนะครับกดสวิตช์ดับไปก็ ตอนเนี้ยก็ชาร์จมาอยู่ที่สองขีดสามขีดแล้วนะครับ แต่แปลกที่ ทำไมตอนนี้ พัดลมตัดการทำงานนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มี อ่าสองขีดสามขีดนะครับ เดี๋ยวลองไปเปิดพัดลมดูอีกทีนะครับว่าจะใช้ได้ไหม หลังจากลองสับสวิตช์นะครับสับเบรกเกอร์ตรงนี้ แล้วก็ลองเปิดขึ้นใหม่แล้วก็ พอ ตอนแรก แบตมันจะหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มีอยู่สองขีด แล้วก็พอลองเปิดสวิตช์ที่อินเวอร์เตอร์นะครับ อ่ะ เนี่ยอัตราการชาร์จก็ลดลงลดลงแล้วก็ ขีดของแบตเตอรี่ก็ลดลงนะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ก็หยุดการทำงานนะครับเนี่ย อาการแบบนี้ อยากลุงน้ำตาลก็อยากสอบถามผู้รู้นะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับสำหรับชุดอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับชุดนอนนา หนึ่งพัน วัตต์ ว่าอาการแบบนี้เป็นเพราะอะไร พอเปิดปุ๊บอินเวอร์เตอร์จะตัดเลยนะครับว่าไฟไม่มี แต่พอปิดปุ๊บ ขีด ขีดมันขึ้นมานะครับขีดแบตเตอรี่ขึ้นมา ก็รบกวนเพื่อนๆที่ ติดตามลุงน้ำตาลนะครับช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าอาการแบบนี้เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ อี พี นี้ก็ใช้ได้ พัดลมเล็กหนึ่งตัวใหญ่หนึ่งตัวชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับใช้ได้ประมาณสองชั่วโมงยี่สิบนาที ก็ตัดการทำงานนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่รู้นะครับว่าเป็นเพราะอะไรเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์ ให้ความแลกความคิดเห็นกันหน่อยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้แค่ แค่นี้นะครับแค่สองชั่วโมงยี่สิบนาที ก็ เดี๋ยว อี พี หน้าลุงน้ำตาลจะมาทำอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วรบกวนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับถ้าใครมีความรู้ด้าน โซลาร์เซลล์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ